คุณผู้ชมคิดว่าความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะจบลงได้ไหมคะในการแถลงข่าวของดร.วิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ดูเหมือนจะแค่ยอมรับว่าความขัดแย้งมันขยายวงไปทั่วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงค่ะการตรวจสอบในช่วงเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาพบว่าทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งและก็ลุกลามบานปลายกันมานานนับ 10 ปีแล้วนะคะหนทางในการให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ในเมื่อการสอบสวนมันเสร็จสิ้นลงไปแล้วก็สามารถจะกลับเข้าไปนั่งทำงานเป็นผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เหมือนเดิมค่ะแต่ในฝ่ายของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังคงต้องรอลุ้นกันต่อถึงแม้ว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจะไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยมติของคณะกรรมการกฤษฎีกา 10-0 เสียงเป็นเอกฉันท์นะคะแต่ขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะถึงแม้ว่าคำสั่งจะไม่ถูกต้องต้องย้อนกลับไปใหม่ค่ะกระบวนการจะต้องย้อนกลับไปโดยที่คนที่จะมีอำนาจในการขับเคลื่อนขบวนการนี้ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังมาจนถึงวันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคิดว่าความขัดแย้งจะจบลงได้ไหมคะ